ดวงความรักชาวราศี พิจิก ชาวราศีพิจิก กำลังตกที่นั่งลำบากในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นไพ่8ถ้วยเนี่ย ชาวราศีพิจิกกำลังจะตัดสินใจ ในเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หรืออาจจะหมายความว่า สิ่งที่ผ่านมาแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาด เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกอาจารย์บอกเลยว่ามันมีทางสองทาง มีแพร่งสองแพร่ง ถ้าตัดสินใจว่าจะอยู่กับไอ้หนุ่มนี้ไอ้คาเมลอนหรือว่าไอ้ด่างต่อ ชีวิตมันจะลงเอยยังไง เพราะขณะที่เกิดสูญญากาศอยู่ มันก็มีไม่ว่าจะเป็นอีรวงอีเรียมอีกอยแหลมใจ หรือจะเป็นไอ้ด่างไอ้เด่นไอ้ดอนไอ้คาเมลอนไอ้ปีเตอร์ มันก็กำลังรอชาวราศีพิจิกอยู่ แต่มันก็ยังเกิดความค้างคาอาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างยาก แล้วถามต่อไปว่าอาจารย์เทพ ถ้าผมหรือว่าหนูตัดสินใจไม่เอาแล้วไอ้เฮียด่างเนี่ย แล้วหนูไปเอาไอ้ปีเตอร์ชีวิตจะเป็นยังไง บอกได้เลยจะมีข่าวดี ไพ่อพอลโลหมายความว่าชาวราศีพิจิกจะมีเขาเรียกว่าเจอคนที่ไม่ดีมาเยอะแล้วหนูเนี่ย3 คนจันเทพแม่งไอ้เหี้ย ไม่โอเคเลย แล้วครั้งนี้ชีวิตความรักของหนู ครอบครัวที่หนูสร้างฝันไว้มันจะเกิด ความจริงได้หรือเปล่าอาจารย์เทพชาวราศีพิจิกก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมที่รักขาอ้าวว่ากันต่อเลยสำหรับชาวราศี พิจิกนะคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็น ผู้ชาย ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ชาวราศีพิจิกจะได้เจอใครบางคนที่เขาเรียกว่า สายเปย์ แต่จำไว้นะสายเปย์ก็จริงแต่อาจารย์บอกเลย อย่ามีความคาดหวังหรือว่าความคิดว่า เขาต้องมาจัดสรรให้ฉันจนสมบูรณ์แบบฉันอยากได้อะไรฉันต้องได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความคิดที่ผิด ถ้าเราไปในสถานะ ผู้ให้ จิตใจเราจะเบิกบาน แต่ถ้าเราไปในสถานะที่เขาเรียกว่าเป็นผู้ไปขอ เราก็จะไปในอีกลักษณะหนึ่งเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วง30วันนี้ นะอาจารย์บอกเลยว่าจะมีข่าวดีหรือหมายความว่า ไพ่อพอลโลเนี่ยลองสังเกตดูซิว่า ขณะที่เราคุยกับใครบางคนอยู่นะแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวกับการดูดวงนะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน งานมันก็เริ่มดีขึ้นว่ะ รู้สึกว่าความรู้สึกมันดีขึ้นแปลว่ามันมีพลังงาน บางอย่าง หนุนเราอยู่ สนับสนุนเราอยู่ หรือคบกันไปยังไม่ทัน ยังไม่ได้มีอะไรกันยังไม่ได้ปี้กัน แต่รู้สึกว่าถูกหวย3งวดแล้วตั้งแต่คุยกับไอ้ดอนมาเนี่ย ก็แปลว่าดวงของไอ้เจ้าดอนเนี่ย มันหนุนเรา เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ชาวราศีนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของอะไร รักทางไกลนี่ก็ว่าได้เพราะฉะนั้นหลายๆท่าน รู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับหำไทยหำเขาเรียกว่าหำคลักคลักหำคนไทยเนี่ยมันไอ้เหี้ย อยากจะไปโดนอยากจะไปได้ ของนอก อันนี้ก็ถือว่า เข้าฉลก นะเข้าฉลกแต่ก็มีบางคอมเมนต์นะบอกอาจารย์เทพมึงเนี่ยลีลาเยอะชิบหายเลย นะเขาเรียกว่ามึงเนี่ยแหมจัดเต็มเอาเป็นว่าถ้าฉลกอาจารย์ ก็ดูต่อถ้าไม่ฉลกก็ ช่องอื่นมีเยอะแยะนะว่าแบบนี้อ้าวแล้วท่านใดอันนี้เขาเรียกว่ามีหลายๆท่านเลยชาวราศีพิจิก อยากจะตัดสินใจว่าไม่รู้ว่าไอ้คนเนี้ยแหมไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นแขกปากีไม่ว่าจะเป็นไอ้คนที่มันอยู่ในประเทศฝรั่งเศสมันจะตัดสินใจยังไง เดี๋ยวว่ากันตอนนี้อาจารย์ขอ ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มเพื่อนนะดูดวงส่วนตัว ที่ ID Line นี้เลยเทพละวะภาษาฝรั่ง ส่วนภาษาไทยด้านบนนี้ที่เขียนว่าพื้นที่ โฆษณาฟรี แล้วฟรีจริงหรือเปล่าอาจารย์เทพไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นพื้นที่นี้อาจารย์อยากจะทำ อะไรที่รู้สึกว่าให้กลับไปบ้างอาจารย์บอกเลย เนี่ยสมัยก่อนใน YouTube นะโอ้โหเงินทองแม่งเข้ามาดีแต่สมัยเนี่ยแต่ถามว่า ชีวิตเรามันก็ดีขึ้นพอสมควร ฮะ แล้วตรงนี้ถ้ามันสามารถเป็นพื้นที่ทำให้พี่น้อง FC ที่รักขาของอาจารย์เทพเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นทำธุรกิจทำมาหากินคนรู้จักมากขึ้น เงินทองเข้ากระเป๋ามากขึ้นดูแลครอบครัวได้ดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ ตั้งเป้าไว้ เล็กน้อยก็ยังดีขอให้มันดีขึ้นกว่าวันนี้ละกัน เอาเป็นว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ โฆษณาฟรีใครมีสินค้าใครมีบริการใครอยากจะสมัครรับสมัครพนักงานอะไรพวกเนี้ยได้หมด เนี่ย แค่นี้ที่ราคา แล้วทำยังไงเล่าอาจารย์เทพอย่างเงี้ย ร้านโซบลู นะลองไปดูลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูเดี๋ยวเราจะเจอเลยว่าเป็นพื้นที่ที่ หลังจากกินอาหารเสร็จปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างระหว่าง ร้านอาหารปกติ ที่เราเคยไปกินอาจารย์บอกเลยทำไมพูดอย่างนั้นเคยกินมาแล้ว โซบลูอ่ะหรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นี้เนี่ย คันผมร่วงเป็นรังแคเอแฮสิคะอะไรพวกเนี้ยลองมีนิยามเล็กๆดู อย่างอาปาเช่เขาเนี่ยชัดอยู่แล้วยาแก้ไอ อันนี้อาจารย์รบกวนเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ของ พี่น้องเราทุกคนอย่ารังเกียจรังชังนะอย่างเห็นเนี่ย LS พุงยุบกินแล้วขี้แตก โล่งท้องทำให้หุ่นดี ชัดๆสั้นๆมะขามแม่แดนบอกอยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์คือมะขามอะไรพวกเนี้ย เจอก็ สนับสนุนกันพี่ๆน้องๆกันเฮ้ยศิษย์อาจารย์เทพว่ะ โอ้อาจารย์เทพปากหมาใช่ไหมอ๋อคนนั้นแหละก็สนับสนุนกัน หรือจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ไม่ต้องโทรมาหาอาจารย์ไม่ต้องไลน์มาหาอาจารย์นะ ถ้าจะถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการสมัครงานร้านบูไทยสาขาเยอรมนีนะรับสมัครพนักงานนวด สอบถามรายละเอียด โทรไปหาคุณเล็กเลยไม่ต้องโทรมาหาอาจารย์เทพอาจารย์ไม่ใช่เจ้าของร้าน ตามเบอร์นี้ นะ คนที่อยู่เยอรมันจะได้เปรียบเพราะฉะนั้นงานต่างๆถ้าเราขยันเราไม่ขี้เกียจยังไงก็มีกินมีใช้นะเพราะฉะนั้นร้านบลูไทยนะสาขาเยอรมนีใครตกงานอยู่อยากจะหาเงินปลูกบ้านอยากจะเลี้ยงลูกหาเงินเลี้ยงครอบครัวก็โทรไปที่เบอร์นี้ไม่ต้องถามอาจารย์เทพสมัครยังไงไม่ต้องเลยชัดแล้วนะชัดแล้ว แล้ว กินฟรี อยู่ฟรีภาษีจ่ายเอง ห้ามยืมตังค์เจ้าของร้านนี่คือจบ อ่ะแค่นี้ที่ละขาเพราะหลังจากนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของอะไรความรักต่างแดนหลายๆท่านก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคนะไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของระยะทางไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของเขาติดงานหรือว่าเราติดงานแต่ในช่วงนี้ถ้าได้ไพ่อพอลโลขึ้นมาเนี่ยอาจารย์บอกเลย จะมีข่าวดี นะไม่ว่าไอ้คนคนนั้นจะชื่อไอ้ปีเตอร์ไม่ว่าไอ้คนคนนั้นจะชื่อ อดัม นะจะได้เจอกันต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ย จริงๆแล้วเป็นราศีที่แรงมากราศีพิจิกราศีมังกรเนี่ยเป็นคนค่อนข้าง เถนตรงหรือว่าตะเถนยชี เนี่ยจะชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะไม่มีอะไรด้วย character ของชาวราศีนี้ นะแต่เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยอาจารย์บอกเลยด้วยความที่เขาดูเหมือนคนอ่อนโยน คนก็มักจะเข้ามาเอาเปรียบแต่ถามว่ารู้ไหมรู้หมดมึงเข้ามาจะเปี้ย อันนี้รู้ อันนี้ก็รู้ แต่ยังไง กูกำลังหิวพอดีเลยนะมันเป็นทั้งแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีพิจิก ช่วงนี้ถ้าสถานการณ์มันรู้สึกว่ามันแย่อยู่เนี่ยวุ่นวายอยู่เนี่ย ลดในเรื่องของสภาวะอารมณ์ลงหน่อย ฮะบางครั้งบางคราวเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันนี่ก็ถูกนะ เธอผิดเธอก็ต้องยอมรับผิดเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะว่ากันไปว่ากันมามันหมายความว่าฉันเนี่ยฉลาดระหว่างที่เราว่าเขากูเนี่ยฉลาดมึงน่ะโง่ ไม่ต้องพูดอะไรมันจะเป็นคำตอบแบบนี้เสมอเพราะฉะนั้น อะไรที่ไม่ต้องพูดก็ไม่พูดก็ไม่เป็นไรเนี่ยเงียบๆไว้เฉยๆไว้ก็แค่นั้น แล้วยิ่งถ้าเป็นผู้ชายนะ เมียจะบงจะบ่นอะไรก็แล้วแต่ก็ปล่อยให้เมียบ่นไปสักพักเดียวหมดแรง เนี่ยนี่คือเคล็ดลับที่ละขาสำหรับชาวราศีพิจิกความรักในครั้งนี้สำหรับคนโสด แล้วได้เฝ้าพิษเพ่งเล็งแลตรงฝ้ากระแชงตะแคงคอยดู ตามดูลำแพน ชาวราศีพิจิกอาจจะมีความเกี่ยวโยง นะแต่ก็มีหลายๆท่านแม้กระทั่งเจอกันในวัด ไปเจอกับพระกับเจ้า กูก็ยังโดนหลอกจันเทพ ไม่รู้ว่าดวงมันเป็นยังไงวันเนี้ย เอาเป็นว่า ความรักในครั้งนี้ชาวราศีพิจิกใครที่โสดอยู่แบบ 100% อาจจะไปเจอคนที่ อยู่แดนไกลนะความรักต่างเขาเรียกว่าอยู่ต่างแดนเลยระยะทางไกลแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งหมายความว่าถ้าเจอในลักษณะแบบนี้ดีนะอาจารย์หมายความว่าดีอาจจะไปทำบุญ กำลังนั่งฟังพระสวดฟังไปฟังมาเป็นไงแม่รู้สึกดีกับอะไร อีแรมใจฮะรู้สึกแต่ยังไม่รู้จักชื่อแต่คาดว่าน่าจะชื่อแรมใจ อันเนี้ยมันจะเกิดความผูกพันมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนจะศีลเสมอ แต่อาจารย์ ไม่อยากจะให้พวกเรารีบตัดสินใจเกินไป นะรีบตัดสินใจเกินไปแล้วมันก็มีอีกกรณีหนึ่งเพราะฉะนั้นในวัดมันมีทั้งผีมันมีทั้งพระ ดูดีๆแล้วกันหลายๆท่านไปเจอกันในวัดสุดท้ายไง โดนยืมตังค์ไปหลายล้านเลยอาจารย์ อันนี้ดูให้ดีๆสังเกตว่าเขาเข้ามาการคุยของเขาพูดถึงอะไร กระเป๋าตังกูหรือเปล่าเราทำธุรกิจอะไร อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปยุ่ง เอาแค่นี้แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งหมายความว่าชาวราศีพิจิกจะเจอในเรื่องทั้ง3สถานการณ์ หลายๆท่านเป็นนักส่องนะแล้วก็ส่องว่าเขาคนนั้น ยังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่า status ที่ขึ้น มันหมายถึงเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในช่วงนี้โซเชียลมีเดีย มีความสำคัญเป็นอย่างมาก นะหรือบางท่านอาจจะกำลัง เล่นแอปพลิเคชันหาผัวหาเมียกันในโทรศัพท์มือถือ ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแม้กระทั่งออฟไลน์หรือว่า face to face เห็นกันต่อหน้าเนี่ยมันยังหลอกมันยังลวงกันได้ แล้วอย่างนี้เล่า ฮะ มันก็อาจจะเกิดการหลอกการลวงกันได้แต่ไพ่ชุดนี้อาจารย์บอกเลยว่าพลังงานที่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีมากๆนะดีมากๆเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีพิจิกใครที่มี รสนิยมชอบสวหรือว่าสูงวัยในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะมาก แต่ก็ดูด้วยสูงวัยแต่ปัญญาอ่อนนะไม่ทำมาหาแดกนี่ก็มี แต่บางท่านอาจจะอายุน้อยอาจารย์บอกเลยว่าอายุน้อยก็มีหรือชาวราศีพิจิก เจอปุ๊บปีปั๊บได้ลูกทันที ว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีพิจิกลองถามในเรื่องของอะไรเลขนะเกิดพศอะไรเกิดวันที่อะไรรถใช้ทะเบียนอะไร จะมีโชคมีลาภกับคนที่เรากำลัง คบหาดูใจอยู่ นะลองดูไม่ได้เสียหายซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อนะ เอาเป็นว่า30วันนี้จะมีข่าวดีนะชาวราศีพิจิกจะได้เจอคนที่เขาเรียกว่าศีลเสมอกัน ศีลเสมอกันไม่ได้หมายความว่ามันจะเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง มันอาจจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน ผมเนี่ยก็เจ้าชู้ไม่ใช่หนูเนี่ยก็เจ้าชู้นะอาจารย์เขาเจ้าชู้นะชิบหายเลยนะอาจารย์ เอาเป็นว่าศีลเสมอหมายความว่า มันเป็นเรื่องของหยินกับหยางนะคุยแล้วเป็นแนวเดียวกันไม่ขัดกันอาจจะมีขัดแย้งกันบ้าง แต่มันก็เล็กน้อยเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีพิจิกไพ่สรุปนะ กำลังจะได้บ้านกำลังจะได้รถกำลังจะได้ข่าวดี หรืออาจจะหมายความว่าชาวราศีพิจิก เรื่องของงานใหม่เจอเพื่อนฝูงใหม่ๆเจอ คนที่รู้สึก ประทับใจใหม่ๆขึ้นมาอย่างนี้ก็ว่ากันได้นะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์จะบอก สำหรับเรื่องของศีลเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจารย์เจอมานะ ผู้หญิงเนี่ยถ้าพูดกันแบบไม่ต้องลามกจกกระเปดเป็นเรื่องปกติการปี้เป็นเรื่องปกติ ผู้หญิงเนี่ยสักแหมอาจารย์หนูเนี่ยแม่งเซ็งชิบหายเลยผัวหนูเนี่ย2 ชั่วโมงอ่ะ2 นาทีอ่ะ2 วิ 2 วิอาจารย์ไอ้เฮียแก้ผ้าปุ๊บแม่งพึบไปเสร็จ2 วิมันไปเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เรียกว่าศีลไม่เสมอเขาถึงมีการออกเดทการชิมกัน อาจารย์ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยต้องไปทำอะไรที่มันไม่รักษาเนื้อรักษาตัวแต่หมายความว่าเราก็ต้องพัฒนาหน่อยจาก2 วิมึงก็ฝึกหน่อยไอ้เฮียท่องเลขสูตรคูณที่แม่งยากๆไปหน่อยได้ป่ะ จะ1 วินาทีละ2ไอ้93คูณ698มันได้เท่าไหร่วะค่อยๆคิดไปค่อยๆพัฒนาในเรื่องของทักษะความคิด อย่าให้ผู้หญิงเซ็งนะแล้วตั้งบทบัญญัติไว้ถ้าคราวหน้าอาจารย์ ถ้า ผมมีเมียอีกคนนะคนนั้นเขาหนีผมไปแล้ว ผมเนี่ยจะ จัดตั้งแต่ bedroom ยัน living room เลยอาจารย์เทพ ก็หมายความว่าผมเนี่ยจะเลียแม่งตั้งแต่ ห้องนอนยันห้องรับแขกเลย ผมจะให้เขาขึ้นสวรรค์ไปก่อนเลยอาจารย์เทพแล้วหนูแล้วผมค่อยตามไป อันนี้ก็ถือว่าเสียสละ อันนี้ดีนะเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวเมื่อสิ่งนี้ไม่ได้ก็ควรมีสิ่งทดแทนนะแล้วท่านใดนะ ท่านใดที่คบกันมาสักพักหนึ่งแล้วเป็นฝั่งเป็นฝาไปแล้ว กำลังได้บ้านกำลังได้คอนโดใหม่กำลังได้รถใหม่อาจารย์แนะนำแบบนี้ เนี่ยเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมีคนโทรมาถามอาจารย์อาจารย์ หนูเนี่ยจะเอาหิ้งพระไว้ตรงไหนดีนะ ถามว่า พลังงานเหล่านี้มีจริงหรือเปล่า บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อเอาเป็นว่าถ้า ให้เห็นภาพง่ายๆเรื่องของพลังงานนะอันนี้สำหรับมนุษย์นะมนุษย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีอยู่จริงเป็นพลังงานเหมือนกัน ถ้าเราเข้าไปในออฟฟิศที่วันนั้นรู้สึกว่าเจ้านายอารมณ์ไม่ดี เราก็จะรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันพลังงานมันจะลบไปหมดเพราะฉะนั้น การที่เราจะตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเราก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยตรงนี้ตำแหน่งดีนะ อาจารย์เนี่ยถ้าเกิดเป็นพื้นฐานง่ายๆแล้วไม่ต้องโทรหาอาจารย์ไม่ต้องโทรหาสินแสนะ เปิดประตูเข้าไปแล้วเจอสิ่งที่เป็นมงคล ดีที่สุด ดีที่สุดเลยแล้วขอให้สว่าง นะขอให้สิ่งศักดิ์ตรงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขอให้สว่างเดี๋ยวอาจารย์บอกอย่างหนึ่งบางทีเข้าไปดูคลิปเนี่ยมันมีแบบมีการโต้แย้งการจะไหว้ศาลพระภูมิใครจะไหว้ต้นไม้ต้นท่า ถามว่าไม่ต้องเชื่อก็ได้จะเชื่อก็ได้ถามว่าเดือดร้อนไหมอาจารย์เอาเคสของอาจารย์เนี่ยสมัยตอนที่อาจารย์อยู่ อรัญกับยายเนี่ยอรัญญประเทศ ทุกครั้งที่เข้าป่าหรือว่าไปยายไปทำนาทำสวนหรือไปกับน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนกลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่ไปแทงกบ ไปแทงปลา แล้วถ้าปวดฉี่ทำยังไง ยายจะสอนเสมอว่าเอ็งยกมือท่วมหัวก่อนนะ เอ็งยกมืออย่างนี้นะแล้วก็บอกเขานะเจ้าที่เจ้าทางเทวดาฟ้าดิน ขอให้หนูฉี่หน่อยนะ แค่นั้นเองแล้วมันหมายความว่าไอ้เฮียแล้วกูไหว้ไม่ได้ไหว้แล้วจะยังไงต่อ มันทำให้เรารู้สึกสบายใจ มันคือการไม่ลบหลู่มันคือการไม่ดูถูกมันคือการให้เกียรติทุกสถานที่มันทำให้เราเป็นคน อ่อนโยนไหว้แหลกลานละกูไหว้หมดแล้วยังไงกูไหว้แล้วมันไปเดือดร้อนหัวใคร นะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็พูดเลยเจ้าที่เจ้าทางขอลูกม้าลูกช้างฉี่หน่อยนะครับแล้วอาจารย์ก็ลูดซิป ก็ฉี่แล้วสบายใจไม่มีอะไรขุ่นเคืองตามหลังเลยเพราะอะไรเราขออนุญาตแล้ว นะมันก็มีคอนเทนต์อะไรที่แบบเฮ้ยมันอะไรสาระอะไรที่ทำไปแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นทำไปเลย จะมีความเชื่อในรูปแบบที่เขาไม่เชื่อถ้าทำแล้วรู้สึกดีทำไปเลยถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ถ้าไม่ไปเอาเปรียบคนไม่ไปโกงคนไม่ทำไปเลย นั่นคือความ ดีแม้กระทั่งขอทาน ยังทำให้เรารู้สึกดี การที่เราได้ให้การแบ่งปันมันทำให้จิตใจเราสูงขึ้น ไม่ใช่เห็นอะไรไอ้เหี้ยมันผิดพลาดไปหมดเลยทุกอย่างขัดหูขัดตาว่ะ เพราะฉะนั้น ขอทานก็เป็นครูเราได้สอนให้เรามีจิตใจที่เขาเรียกว่าแบ่งปัน ให้ แค่นี้เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่มีในเรื่องของการไม่มีเรื่องของการพย
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
กรนะสรุปแล้วคนโสดจะได้ผัวภายใน30วันนี้จะได้เมียภายใน30วันนี้ถ้าเป็นผู้ชาย นารีอุปถัมภ์ถ้าเป็นผู้หญิงหำอุปถัมภ์ว่ากันแค่นี้ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีบ้านมีเรือนก็ให้ระวังเรื่องของการโต้แย้งก็แค่นั้นเอง อ่ะหลังจากนี้จะเป็นเรื่องราวของการขายยาหำแข็งที่ราคา อ่ะขายกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะหมอดูสมัยใหม่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชายทำไมต้องกิน เพราะกินแล้วมันทำให้สาร ต่างๆในร่างกายสารแห่งความสุข มันหลั่ง เราก็มีความสุข ภรรยาเราก็มีความสุขคนรักเราก็มีความสุขเพราะนั้นนี่คือฝั่งฝันของทุกคนทุกคนอย่าไปถึงจุดออกกระซึม แล้วบางคนโอ้อาจารย์เทพ75แล้วนะแต่ขายังไหวนะ ก็จัดกันไปตอนนี้มีโปรโมชั่น970 บาท5กล่องนะหรือจะไปซื้อใน Lazada นี่ก็ได้ไม่แพงหรอกอาจารย์บอกเลยเข้าไปซื้อเหอะเพราะอะไรคนเราเนี่ยเกิดมาชาติหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหนหลังจากนี้ ผมตัดสินใจและอาจารย์เทพตั้งแต่ฟังคลิปอาจารย์ ผมจะปี้ทุกวันเลยอันนี้เป็นเรื่องดี แต่ถ้าหาไม่แข็งก็อย่างที่อาจารย์บอกให้กินแฮร์รี่ ก็แค่นั้น อ่ะแค่นี้หลังจากนี้จะเป็นเรื่องของอะไร กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์กระเป๋าสตางค์สุพิชยาตอนนี้นะราคา โปรนะจัดโปรนะ 13,900 เอาเป็นว่าท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงิน ชีวิตไม่รู้จะเอายังไงดีไม่รู้จะไปพึ่งอะไรแล้วนะเรื่องของการเงินการทอง เอาเป็นว่าความเชื่อนี้ มันเกิดขึ้นสมัยตอนที่อาจารย์ประมาณอายุ40ประมาณ40ต้นๆหลังจากมีความเชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว จริงเหรออาจารย์เทพเปลี่ยนมาหลายใบแล้วนะรุ่นนี้ที่เห็นอยู่ที่อาจารย์ถืออยู่เนี่ย 13,900 ส่วนในตู้ใน 29,700 บอกราคาก่อนเลยจะได้ไม่ต้องถามตัดสินใจเลย แล้วทำไมต้องเป็นกระเป๋าสตางค์สุพิชยา เพราะกระเป๋าสตางค์สุพิชยาซิปรูดได้ นี่ แล้วก็รูดอย่างนี้นี่ใบนี้ก็รูดได้เช่นเดียวกันเขียวเหนียวซับอันนี้ม่วงมหาเสน่ห์ ซื้อให้คนรักคนรักเขาเรียกว่าถ้าอยากจะซื้อของขวัญให้คนรักนะซื้อกระเป๋าสตางค์สุพิชยากระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ให้กับคนที่เรารักคนที่เรารักจะหาเงินเก่งจะโชคดี แต่มันมีเงื่อนไขนะแต่มันมีเงื่อนไขอยู่ ถ้ามองกันถึงเรื่องของความเชื่อ คนที่ไม่เชื่อนั่นก็คือความเชื่อเพราะเขาเชื่อว่าเขาไม่เชื่อ นะแต่ถ้าเกิดคนเชื่อการเชื่อในครั้งนี้ ทำให้เราเกิดความโชคดี ทำให้เรารู้สึกสบายใจทำให้เรามีพลัง นะ ก็เชื่อไป หนังสือเล่มนี้คุณคามาดะจุนอิจิโร่เขียนไว้เนี่ยหลังจากที่อาจารย์อ่านจบไม่ว่าสิ่งที่เขาบอกอันนี้ช่วยในเรื่องของภาพลักษณ์ด้วยนะแล้วเขาบอกเลยว่า เศรษฐี ในญี่ปุ่นนะ ถ้าคนรวยส่วนใหญ่เศรษฐีส่วนใหญ่ใช้แล้วได้ผลนะเรื่องกระเป๋าสตางค์พวกเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกัน แต่มันมีเงื่อนไขคือกดคูณ200หมายความว่าราคากระเป๋า คูณตัวเลข200นั่นคือรายได้ต่อปีของเรา เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เนี่ยไม่ได้หมายความว่าอาจารย์เทพทรงยาวแต่199ได้ไหมก็คูณ200ดู การที่เราจะตัดสินใจซื้อของดีๆราคาแพงๆให้กับตัวเองได้เนี่ยอาจารย์บอกเลย ต้องใช้ความกล้าอย่างมาก ต้องกล้าต้องบ้าบางคนแม่งบ้าด้วยเพี้ยนด้วยถึงจะกล้าใช้กระเป๋าราคาขนาดนี้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ราคาแต่มันเป็นเรื่องของการตัดเย็บวิศวกรระดับประเทศนะเป็นคนตัดเย็บให้เราอาจารย์บอกแบบนี้เพราะฉะนั้นความเนียบไม่ต้องพูดถึงรู้ต่อรู้รู้ต่อรู้มันจะเขาเรียกว่ามองมันจะมีมนต์ขลังตามรูได้แถวๆนี้ด้วยนะเอาเป็นว่า ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้เนี่ยอาจารย์ก็ อ่านจนเข้าใจและหนังสือเล่มนี้ ซื้อกระเป๋าให้กับตัวเองในช่วงวันคริสต์มาสนะอาจารย์เล่นดนตรีอยู่ร้านโรดเฮาส์ เป็นร้านที่เป็นส่วนใหญ่เป็นของฝรั่งแล้วมันก็จะมีวันสำคัญไม่ว่าจะเป็น Thanksgiving นะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ของฝรั่งอ่ะอาจารย์ก็ เอาวะถือว่าเป็นวันดีแล้วกันถึงเราจะเป็นพุทธเราก็ดีใจกับคริสต์มาสไปด้วย ก็ตัดสินใจซื้อกระเป๋าราคา10,000 กว่าบาทเป็นของขวัญให้กับตัวเอง ประมาณปีหนึ่งเกือบปี ไม่ปีเต็มหรอกอาจารย์หาเงินแสนแรกได้ แต่ที่ผ่านมาตั้งแต่ใช้กระเป๋าสตังค์มาเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะแล้วคุณคาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยนี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินนะ อาจารย์ก็เชื่อแบบนั้นแล้วสิ่งที่เขาย้ำคือใช้ให้มีความสุขจงใช้อย่างมีความสุขจงรูดซิปแบบมีความสุข นะเงินเนี่ยขอให้จัดให้เป็นระเบียบหันไปทางด้านเดียวกัน จะเป็นเงินยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ ถึงแม้ว่าเราจะใช้เงินไปแล้วจะเป็นบัตรเครดิตไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่นี่คือวัตถุมงคลใส่ไปแบงค์เดียวก็ได้ไม่ใช่ที่หายเอาไว้เรียกทรัพย์ หลังจากเงินทองไปแล้วเป็นไงเดี๋ยวเขาจะหาทางกลับมาหาเราแล้วจะชวนเพื่อนชวนฝูงมากับเราด้วยนะว่าแบบนี้เลยหลังจากที่ ซื้อกระเป๋าผ่านไปครึ่งปีโอ้โหไม่มีจะแดกเพราะอะไรใช้เงินอนาคตหมดแล้ว นะค่าบงค่าบ้านเนี่ยก็ยืมพี่ชาย <laughs> จัดไปอย่างนี้แต่พอเข้าประมาณสักเดือนที่7อาจารย์มีงานใหญ่ๆเข้ามาในช่วง2เดือนเนี่ย3งานติดๆกันเลย งานแรกเจ้าของร้านเป็นร้านเป็นบาร์ open air มา ชวนอาจารย์ไปเล่นที่ร้านนั้นอีกร้านหนึ่งเฮ้ยแม่งเกินครึ่งแสนแล้วไอ้เหี้ยนะอาจารย์ก็เล่นอยู่แล้วเพื่อนรุ่นพี่ก็โทรมาชวนอาจารย์เนี่ย ไปสอน พิเศษที่โรงเรียนยามาฮ่าอาจารย์ไม่ค่อยเป็นโน้ตหรอกแต่ไปสอนก็ทำทีมทำวงอะไรเงี้ย ตอนนั้นเขากำลังอยากจะทำทีม ก็ไปสอนเฮ้ยได้ อันนี้แต่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นปาฏิหาริย์อะไรแต่งานที่3เนี่ย ก็ยังไม่คิดว่าปาฏิหาริย์เพื่อนอาจารย์ที่เรียนอยู่ไทยวิด้วยกันเนี่ยไทยวิจิตรศิลปะเนี่ย โทรมาชวนอาจารย์ทำ YouTube แม่งสาธยายเลย โหลไอ้ตูมอ่ะอาจารย์ชื่อมาตูมใช่ไหมชื่อเล่นอ่ะไอ้ตูมอ่ะ ไอ้เฮียมีอะไร จริงเหรอ ซื้อบ้านซื้อรถเลยไอ้เฮียทำ YouTube ซื้อบ้านซื้อรถเลยเหรอ มันรู้ว่าอาจารย์ไม่ค่อยมีตังค์เอาเงินล่อ เอาว่ากูทำมันก็มาสอนอาจารย์ที่บ้านอาจารย์ก็ฝึกตัวเองซ้อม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 ไม่ได้ มันก็มาสอนหลังๆต้องไปหามันนะ อันเนี้ยอาจารย์ก็ทำจนมีทุกวันเนี่ยทำจนถึงทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้นถามว่าเงินไอ้กดคูณ200เท่าเนี่ยมึงได้มานานอย่างอาจารย์เทพได้มานานแล้ว หลังจากได้ที่ก็เรียกพีคสุดอาจารย์ก็เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ ก็เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่เพราะอะไรเรามีเคล็ดที่เชื่อว่าเงินทองอยากอยู่ในสถานที่ดีๆถ้ามันเริ่มเสื่อมโทรมก็หากระเป๋าใหม่อาจารย์ก็ใช้เนี่ยของสุพิชยา ไม่สนใจเพราะทุกใบผ่านพิธีมหามงคลทุกใบปลุกเสกทุกใบแค่นี้ แล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ถือไปเถอะนะ เขาเรียกว่า ใช้แล้วรวยใช้แล้วเฮง 59,700 บอกบุญหน่อยโครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการ ตอนนี้ยอดเงินอยู่ที่ 133,152 บาทจุด39 สตางค์ ครั้งที่แล้วเนี่ยคือครั้งที่ 9 ที่อาจารย์ซื้อรถวีลแชร์ไป 40 คันส่งไปเชียงใหม่ 10 คันส่งไปที่สวพ 30 คัน เนี่ยไม่มีนอกไม่มีในนะเพราะอะไรอาจารย์ก็เชื่อในเรื่องของอะไร บาปบุญคุณโทษนะ ยอดที่ดึงไปครั้งที่แล้วเนี่ย 120,000 นะแล้วตอนนี้ยอดที่ยังค้างอยู่ 133,152 บาทจุด39 สตางค์จะนำไปซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้องเราแพมเพิร์ส แผ่นรองนั่งแบบเป่าลมแล้วก็ถังออกซิเจน นะตามนี้เลยเอาตามนี้ นี่ แล้วก็รับบริจาคของมือสองเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเข็มขัดอะไรที่มีคุณค่า รับบริจาคหมดอย่าเอาขยะไปให้น้องนะ เอาของที่ถ้าเป็นฉันล่ะฉันจะเอาไหม อย่าเอาขยะไป ถ้าสนใจว่าจะอยากจะบริจาคอยากจะทำบุญก็เข้ามาที่คอมเมนต์แล้วอาจารย์จะส่งรายละเอียดให้ก็แค่นั้น แล้วอาจารย์ฝากไว้อีกอย่างหนึ่ง อาจารย์ดีใจมากเลยที่การเมืองมันเริ่ม ไม่รู้ดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่แค่อยากให้พวกเราคนไทยสุดท้ายถ้าเราสามัคคีทุกอย่างเนี่ย มันผ่านพ้นไปได้ ไอ้เสื้อสีนู้นก็จะหมดไปเสื้อสีนี้ก็จะหมดไปอาจารย์ก็จะได้ใส่แม่งทุกสีเลย เพราะมันเซนซิทีฟนะไอ้การเมืองเนี่ยเพราะฉะนั้นเฮ้ยน้องมันได้ว่ะน้องมันเป็นนายกก็ดีใจกับมันหน่อยได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวไม่เกิน4 ปีแม่งก็ต้องเลือกตั้งใหม่ ไม่ต้องไปรังเกียจรังชัง ลุงตู่อาจารย์รักโคตรรักแล้วรักที่สุดในโลกคือ ราชวงศ์จักรีนะถามว่า นายกรุ่นนี้รักทุกคน รักทุกคนเชื่อเถอะว่าทุกคนอยากได้คำพูดดีๆอยากได้กำลังใจ อิงหนูทำไปเลยน้องรักทำไปเลย เก่ง แค่นั้นเองใครขึ้นมาใครขึ้นมาอีกไอเอกอะไอไม่รู้มันขึ้นได้ป่ะ ให้กำลังใจไปมึงทำไปเลยมึงจะลดน้ำมันเลือกมึงลดเลยไอ้เหี้ยมึงจะลดแก๊สลดไฟฟ้ามึงลดเลย กูดจอบอะไรพวกนี้อ้าวเอาแค่นี้แล้วกัน แฮร์รี่คืออะไรแฮร์รี่คืออาหารเสริมบำรุงร่างกายผู้ชายใช้เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะซึ่งช่วยให้ที่รักขาของคุณกลายเป็นสามีใหม่ได้ในทันทีหลังทาน